แต่ก่อนก็ทำแต่นาอย่างเดียว ทำแต่นาอย่างเดียวก็ขายแต่ข้าวอย่างเดียว ข้าวก็ขายราคาถูกนะเจ้าเนาะบ่ได้สตังค์อย่างหลาย พอได้กินนะเจ้า แล้วก็ได้มาทำเศรษฐกิจพอเพียงโดยศาสตร์พระราชา ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเจ้า ที่ท่านได้แนะนำ ให้เรา ได้มาทำตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจจากพระองค์ท่านที่เข้ามาทำเศรษฐกิจพอเพียง ได้เพาะพันธุ์ผัก ทางพัฒนาชุมชนเปิ่นฮื้อมาเจ้า ก็ได้มาเพาะพันธุ์ผักแล้วก็แบ่งปันแลกเปลี่ยนกัน คนหนึ่งเอาก้า ก้าอย่างอื่นไปเนาะก้าอย่างก้าบะทั่ว ก้าพริกก้าบะแตงก้าผักต่างๆ ก็พอมันใหญ่ขึ้นเขาก็เอามาแลกแลกกันกินนะเจ้าเนาะ ยังบะทั่วก็มาแลกบะเขือยังบะเขือก็เอาไปแลกผักกาดเจ้าแลกบะบวบเนาะแลกผักปังที่เรามีเมล็ดพันธุ์กันอยู่ที่เราทำกันอยู่ มันหมดไปแล้วก็ยังเหลือส่วนที่เราเก็บบ่หมดคือเป็น เป็นหน่วยแก่มันเนาะยังยังบะทั่วเนี่ยเจ้า บางทีเราเก็บหลำตาเนาะเจ้าเนาะมันก็แก่ขึ้นแล้วเราเอาไว้เพาะพันธุ์ตัวเอาไว้แปลงพันธุ์ตัว เราก็เอาเม็ดเอาเมล็ดพันธุ์ผักอะแต่ละหมู่บ้านของตำบลเนี่ยเจ้าแล้วก็พอได้เมล็ดพันธุ์ผักมาก็เอามาคืน เอามาคืนที่เดิมให้เป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักของตำบลนะเจ้า เป็นเป็นมาอาชีพที่เปลี่ยนชีวิตเราได้เจ้า เปลี่ยนชีวิตได้ที่จาก บ่ค่อยมีกิน นะเจ้าเดี๋ยวนี้ก็มีกินมีกินมีใจ พอประมาณพอเหมือนกับเขาทำเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะเจ้า
ผู้หญิงก็มีสองมือจะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ และฉันก็มีหัวใจ ที่เข้มแข็งพอ จะต่อสู้ไป ความฝันที่มีแม้ จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางด้วยเรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน